นั่งก่อน เมื่อคืนนอนอยู่กับทาราเปล่า อยู่ เหตุการณ์ทั้งหมด มึงรู้ไหมว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกันเขาใครวิ่งอะไรกันมาเรื่องอะไร รู้ไหม รู้ งั้น เล่าให้ฟังหน่อย
เครื่องเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
เสียงเป็นไรก่อน
เสียงเป็นไร
เอาอะ เราอะ
มึงวิ่ง
นอน
นอน
นอนแล้วได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกัก
กุกกักกุกกัก
ใช่
เสียงอะไรวะ
เหมือนเหมือนลูกแตงโมกิ้ง
เลิกลูกแตงโมกลิ้ง
ใช่เราก็เฮ้ยเจอทำไมมันกิ้งเข้าไปในห้องท่าลาเลยว่ะ
เออ
จ้านี่กูก็
มึงไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ
อืม
กูไม่ได้เป็นไรไป
มึงปกติดี
พอดีว่าไปผ่ากล่องเสียงมา
เหรอ
เอาเสียงให้เป็นผู้หญิงที่สุด
ไม่ต้องผ่ามึงเล่าเลยพอกุกกักกุกกักเสียง
เออ
เราก็ตกใจตื่นลืมตา
ตกใจตื่น
ลืมตามาเองเลย จันแรงกำลังปั้มทารา
โอ้ย เอาเสียงเดียว
จันแรงกำลังปั้มทารามาเลย
เออ
เออ
ฮะ
ไอ้เพื่อนบอกแล้วว่าจะแรม
จะแล้วปั้มทารา
ใช่
มึงแน่ใจนะ
แน่นอน
เห็นกับตามึงหรือเปล่า
เห็นกับตัวนี่แหละตากูตายแล้ว
ไม่ใช่ลูกกระตาเนี่ยลูกกระตา เบะเบะเบะทำไม อ้าวงองแงอีกร้องไห้ทำไม โอ้ฟ้องฟ้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงมั่นใจนะ
สวยเสีย
สวยสวย
สวยปะ
สวยสวย
อ่ะ จันแรงป้าไม่ทาราเมื่อคืนนี้
ธรรมดาไหม
โอ้ย แล้วกูถามมึงอีกทีนึง
ฮะ
ใครปั้มมึงมา
ก็ไม่รู้สินะ
อ่ะงั้นมึงนั่งรอนี่ก่อน จันแรงมานี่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 เลยมา
ไง
เขาพยานหลักฐานเขามีเนี่ยฮะ
พี่ฉันฉัน
จริงปะเนี่ย
ฉันรักเขาอ่ะ
เอ้าไปปั้มเขาจริงเปล่า
จริงนะ
โอ้ยยี่นี่ฮะ เป็นผู้หญิงไปปั้มได้ยังไง
ลอง ลองตอบไม่ใช่ดิกูตบล้างน้ำเลย
เว้ย
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยมึงตบสะอาดด้วย จันแรมอย่างนี้ไม่ได้ทาราขอโทษ เป็นผู้หญิงนะผู้ชาย บอกที่ขอโทษนะที่เข้าใจผิดไปขอโทษจริงเอางี้ อยู่ไม่ได้แล้วไปเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวเข้าเมืองไปรอหน้าบ้านเลย
ไปไหน
ได้เลยเพื่อนถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินทางเข้าเมืองกันเลยอย่าไปทำแบบนี้กับใครนะจันแรม
ขอขอโทษนะ
อุ้ย
เออไปไปไป
ไม่ได้นะถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นนะป่านนี้เสียหายไปแล้ว
อุ้ยฉันไม่กลัวหรอกเสียหอยอะฉันอยาก
โอ้ยเสียหาย
ไป
ฉันอยากเสีย
อืม
ไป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 
งั้นเดี๋ยวไปรอหน้าบ้านนะเพื่อนนะพี่ไปแล้ว
เออ ไป โอ้ยอีเนี่ยเขาว่ายน้ำทำไมเลย
อ๋อ
สะบัดสะบิ้ง
นี่
อิน
ไปเลยเข้าบ้านเลย
อีนี่เขาเครื่องใครอ่ะ
ไม่รู้คือใครอย่าทำแบบนี้คนอื่นเขาอีกนะเดี๋ยวพี่กลับมาขอเวลาหนึ่งเดือนไปไป
โอ้ย
ไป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 
โอ้ย
ดื้อจริงๆมึงสองตัวอะไรกันเนี่ยมานี่
ได้นะก็ได้นะ
ลงมานี่ลงมา
นะรู้เปล่าอยู่ด้วยกันก็ต้องปองดองกันนะ
โอ้โหมึงอะไรกันเนี่ยฮะ
พี่ก็ตัวแค่เนี้ยพี่มีคนเดียวอ่ะ
แต่ว่า
เธอ เธอนี่อย่างงอนนักเลยอุทกภัย
ใครวะเนี่ย
เมียชื่อเมียกู
ใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อน
ทำไม
มึงสองตัวอะไรกันเนี่ยฮะกระตุ้งกระติ้งมันเกินผู้ชายไปแล้ว
น้ำ น้ำ
เออ
มึงจะเป็นทหารเปล่า
อยาก
เป็นดิ
มึงทำตัวงี้กูไม่ให้เอาไปไปเป็นนะกูไม่เอานะ
เฮ้ยแมนอยู่แล้ว
เฮ้ยมึงแม่อะไรกับมึงกระตุ้งกระติ้งเหมือนผัวเมียกันเลย
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันสิวะ
มึงแน่ใจ
เออ
ผู้ชายเปล่า
ผู้สาว
ผู้ชายผู้ชายอยู่นี่ผู้ชายอะไร
ไปยืนนู่นไปปวดหัวแล้ว
อย่างเงี้ยเขาไม่เป็นไรหรอกเขาเป็นอยู่แล้วมึงเป็นอย่างงี้ไม่ได้นะต้องรับใช้ชาติอยากเป็นทหารเปล่า
อยาก
อยากเป็นทหารครับ
อยากเป็นทหารครับ
อยากเป็นไหม
อยากเป็นเดี๋ยวฝากเมียเป็นทหารหญิงด้วยคนนึง
เป็นทหารไหม
เป็นครับ
เออต้องอย่างงี้
ผมยิงแมนจริง
ถ้าอยากเป็นทหารตามเข้ามาเดี๋ยวพาไปมานี่ตามเจ๊มาเดี๋ยวเจ๊พาไปเป็นทหารแล้วนี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปเจ๊ค่ะ
ไปสิ
กูไว้ใจใครได้บ้างไหม
มาเร็ว
ไปด้วยกันน่ะ